น้ำเหรอ
มาแน่
มาเริ่มต้นน้ำแล้วอ่ะ
ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมก็โอ้นะฮะคนเริ่มมาเยอะแยะเลย นะฮะเพียบเลยนะครับนี่ มาเรื่อยๆนะฮะนี่มาเรื่อยๆเลย ครับ สวัสดีครับ นี่
สวัสดีค่ะ
โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
ที่
เขื่อนอะไร
เทียนค่ะ
อ๋อจริงๆเป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยฮะอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ช่วยจังเลยค่ะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าใครที่อยากจะพักผ่อนนะครับผมช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งที่ครับผม
พ่อจ๋า นี่คือน้องๆค่ะ
อ่าโอเควันนี้น้องข้าวปั้นมาเป็นยังไงครับอากาศเย็นไหม สบายไหมคะ สบายไหม
สบายมีลูกบอลด้วยค่ะ
มีลูกบอลด้วยเออแล้วมีอะไรอีกมีปลาไหมปลาตัวใหญ่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีปลาตัวใหญ่นะบรรยากาศเย็นสบายมากนะครับเหมาะสำหรับวันพักผ่อนของครอบครัวเลยนะใครที่อยู่เชียงใหม่หรือใกล้กับเชียงใหม่เนี่ยนะครับอยากจะ มาดูพื้นที่พักผ่อนนะก็แนะนำอีกหนึ่งที่นะครับ
มาแล้วค่ะมีปลามาแล้ว
ปลามาแล้วแม่ถ่ายปลาหน่อยสินี่ปลาตัวใหญ่มาก
หนูก็ไม่
<laughs> ปลาตัวใหญ่มากใช่ไหม โอ้โห
บ้านตัวน้อยค่ะ
ใช่บรรยากาศน้ำใสๆนะครับน้ำใสๆอ่าโอเคนอกจากนะครับเอ่อมีเขามีแพนะนะถ้าเราดูเนี่ยนะครับก็มีแพนั่งยื่นมาริมน้ำเลยนะครับแล้วก็อาหารการกินนี่ครบนะครับก็สั่งได้นะราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เอ่อวันนี้เราก็มานะครับวันหยุดนะแล้วก็มาแบบเขาเรียกว่าสูดออโซนนะครับที่อยู่แบบธรรมชาติเลยถ้าเราดูเนี่ยภูเขาเต็มเลยนะนะครับก็เป็นหนึ่งที่ไม่ไกลนะออกมาจากเมืองนะครับเชียงใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงพาไปดูบรรยากาศใช่ไหมครับน้องข้าวปั้น โอเคไหม โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเชียร์
โอเค อ่า โอเคนะครับนี่ก็ดูบรรยากาศนะนะครับนี่ นู้นก็เป็นนะเขาเรียก <coughs> ในฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับฝั่งนู้นเขาก็เป็นน้ำลึกไปนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นแพนะนะครับนี่เป็นแพ เอ มีปลาด้วยนะปลาตัวใหญ่มากพวกเรา
อยากไปหาพ่อ
นี่ปลาตัวใหญ่มากเลย นี่ปลาตัวใหญ่มาก
ไหมอ่ะ
อันนี้เขาก็มานะเขาเรียกมาน้ำตื้นนะไม่ได้ลึกมากตรงนี้นะครับก็
ลืม
เขาก็มีบริเวณไว้นะนะครับที่เป็นทุ่นสีขาว น้องปั้นดูปลาน้องปั้นดูปลาอืม ปลาว่ายมาแล้วนี่เห็นไหม
ปลาสีส้ม
โอ้มาแล้วสองตัวนี่นี่นี่โอ้โห
โอ้ ถ่าย
ดูดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล
ระวังตกระวัง้
ว
ระวังตกไป
น้องมันดูแพดิโอ้โหนู่นมาถ่ายแพพี่เขาดูนี่โอ้โห
ไง
สวยมาก
ขอ พ่อจ๋าลืม
หืม
นะ
โอเค
ฟัง
อืมชอบแย่งนะ
ไม่ฟัง
อืมนี่ดูอยู่
อันนี้ดูภายในครับตอนนี้ก็คนเริ่มมาแล้วนี่ บรรยากาศโดยรอบนะ
แม่แบบน้อง
บรรยากาศดีนะครับทุกท่านเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อนนะ อ่า โอเค จอด โอเคนะครับประมาณนี้นะก็ใครที่อยากจะแวะมาพักพุงพักผ่อนนะฮะ สามารถมาพักผ่อนได้นะครับ บรรยากาศดี อ่าโอเคอีกหนึ่งที่แนะนำครับ ช่วงวันหยุดนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
นี่คืออะไร
เดี๋ยวรองเท้ามันจะติดทราย
มาเลยมาเลย
นั้นมันมีที่กินนี่
มาเลยเดินมาทรายไม่เป็นไร
นั้นน้ำมันเล็กนี่
ไม่ลึกตรงแค่ตรงนั้นอ่ะ
ก็เดินมาตรงนี้อ่ะนิดนึง
อ่ะเร็ว เหยียบลงน้ำมาเลยตุ๊ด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  ได้เดินมาแช่น้ำโอ้โหน้ำทะเล เป็นไงบ้างเย็นไหม อู้ย ไม่น้ำไปแล้วน้ำไปโดนขึ้นทะเล
ทางแบบนี้แหละ
<laughs> ใช่ตื้นๆตรงนั้นแหละค่ะ ใช่โอ้โห เป็นไงครับเย็นไหมคะ เย็นไหมคะ
น้องไม่อยากเอามาอีกนะ
อะไรนะ
น้องไม่เจอ
เอา
จะลงตัว
อย่าให้โดนน้ำนะ เออจับได้จับได้
โอ้ชุดจะเปื้อนแล้ว
โอ้โห
อย่าให้มันโดนชุดลูก
โอเคน้องปั้นเล่นอะไรคะ
คน
เล่นทราย โอเคเย็นไหมลูก เย็นโอ้โห โอ้โหเล่นทรายด้วย เออมีคลื่นน้ำด้วย โอเคครับนี่ก็อีกมุมนึงนะนะครับผมซึ่งก็นู่นแหละฮะแพยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็แพยาวเลย นี่นะครับผมก็ เอ่อเขาเรียกนักท่องเที่ยวนะนะก็มาเล่นน้ำได้ตรงนี้ก็ตื้นนะครับผมเขาก็จะมีทุ่นสีขาวนะครับที่ทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อทำเป็นอาณาเขตไว้นะครับอ่า ก็เริ่มเยอะนะครับผมนะช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับอากาศมันร้อนเนี่ย สังเกตว่าโอ้โหคนเล่นน้ำเต็มเลย นี่นะฮะ สุดยอดครับไม่ลึกครับ นี่ อ่าเผื่อท่านไหนสนใจนะนะครับผมก็แวะเข้ามาครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าที่เชียงใหม่นะครับผม ก็มีแพให้บริการเยอะเลยอาหารการกินเพียบ นะครับอ่า ดูครับสนุกสนานกันเลย ก็มีหลายมุมนะครับดูเอานะฮะ ก็แนะนำก็เช้าๆนะครับสักประมาณ แปดเก้า โมงอย่างเงี้ยฮะสิบโมง ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายครับลมมีตลอดนะฮะ ลมมีตลอดเลย ลมมีตลอดเลย โอเคนะครับ ใน ระหว่างขากลับนะครับเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเขาเรียกคาเฟ่นะครับผมนี่ที่อยู่ข้างในนะครับมีฝูงแกะเพียบเลย นะครับผมข้างในก็น่าจะมีม้าด้วยหรือเปล่าฮะอาจจะแบบแวะเที่ยวได้นะครับผมนะนี่ก็เป็นระหว่างเส้นกลับ อ่าโน่นแหละครับ ซูมดูหน่อย เพียบเลย อ่า